สิ่งที่เขาใช้มาก็ดีสิ่งที่เขาไหว้วานก็ดีสิ่งที่เป็นลมเพลมพัดก็ดี ให้ตายตกไปตามตะวันให้ตายตกไปตามตะวันให้ตายตกไปตามตะวันให้หมดให้สิ้นด้วยเถิดอนิจจวัต
คุมผ้า
เอาคุณพระเหรอเอาคุณพระ
เอาผ้าคลุม
เออ ตั้งแต่ วัดผมลืมไป
เอาผ้าคลุม
พระ
เอาคลุมแล้วหน้าโผล่เอาทั้งสองพระไอ้ตรงกลางด้วยนี่เอาตรงกลางเนี่ย ให้ไปทางนี้ช่วยคนวัดช่วยเราดูเลยเนี่ย เอาให้หน้าโผล่ แบบไอ้โม่งอ่ะที่จะจ้องไปบ้านมึงอ่ะจ้องเข้าใจไหมพาดลงที่กลางกระบาลแล้วอีกชายหนึ่งก็พาดไปที่บ่า
ฮัลโหล
อาจารย์พาดอย่างนี้พาดอย่างนี้
ฮัลโหล
พาดบ่าพาดบ่าสองชายโผล่หน้าไว้ เอาเลยเอาดอกบัว
ฮัลโหล
ไว้
เอาตามยาวอ่ะเอาตามยาวถ้ามียาว
นั่นแหละผีห่มผีกลางคืนเนี่ย
เอาผีเออ
มันก็ไปผีหลอกดูหลอกเขาอะกลางคืนเนี่ย จักเอ๋
ผมไม่โม้มาเลย สวดพระพิธรรม อ้าวอธิษฐานแล้วเด้อ
ดอกบัวดอกบัวพนมมือไว้แล้ว
พนมมือ
มาทานจะหมดวัดกันต่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต
เปิดหน้าไว้เปิดหน้าไว้เดี๋ยวหายใจไม่ออก
อะระหะโต สัมมา
หน้าโผล่มาหน่อย
สัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวไม่รู้เมียใครผัวใครห่า
กุศล ธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมากัตเมธัมมากุศลยสมิงสมัยเยธัมมาพุทธลังกุศลังเนตังโมกานังโหติโตอนัตตหกตังญาณสัมปยุตตังโลภารัมมนังวา ทารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนัง วะโพธาภารา มนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมเยภาโตโหติอเวเกโตโหติเยวาปตัสมิงสมเยอันเน ปิอาติกติจะสมุปปนาอโลปิโน ธัมมาอิเมธัมมากุศลา อุปโลอุปราปฏิสาติกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัตติกาโตปรมาโต โสโภคโลอุปราปฏิสาติกาตปรมาเทนาตินาหิวะ วาสาเพ อาจาลาหินิทหังหันติโภคโลอุปราปฏิสาติกาตปรมาเทนะเอนะมัตเรวาตาเพโย จาติกาโตปรมาโต มโตโสโภคโลอุปราปฏิสาติกาตปรมาเทนาติเมจา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโย
เอาไม่คุ้มอ๋อไม่ใช่
ปุเรชาตปัจจโยปัญญาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโยอภิกตปัจจ โย อนิจจา
เดี๋ยวเขาตั้งใจก่อน <laughs> โยมตั้งใจทุกคนเนาะถือดอกบัวพนมมือไว้ตั้งใจ นะอย่างที่อาจารย์เต่าได้พูดทีแรกนึกเอาเคาะโศกโรคภัยเคาะหามยามซวยเคาะหามยามร้าย เนาะอะไร ที่มันไม่ดีไม่งาม ก็ใช้มาเมื่อวานมาตามลมตามแรงเนาะ เนาะ เนาะเนาะมันมีคำว่าไข้ขัดและไข้ย่อ ไข้ขัด ไข้ขัดไข้ย่อไข้ย่อก็มีหาหมอไข้ขัด ก็ต้องไปบนบานศาลกล่าว ไปตลอบ้างปัดโรงพยาบาลบ้างอาบน้ำมนต์บ้างเขาเรียกว่าไข้ขัด นะนึกอธิษฐานเอา นะเดี๋ยวพระท่านจะบังสกุลตายให้ บังสกุลตายจะได้ตายจากเคราะห์ตายจากโศกตายจากโรคตายจากภัย นึกนะอธิษฐานเอาอะไรอะไรที่ไม่ดีไม่งามก็ขอให้ ตกต้องไปตามตะวันตกต้องไปตามตะวัน อะไรอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ล้มหายตายจากไปล้มหายตายจากไป ต่อจากนี้ไปพระท่านจะบังสกุลตายให้สามวาระ บังสกุลตายนะตั้งใจลูก บังสกุลตายถึงสามวาระ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวานิโรธันติเตสังโฆปตโมตุโค อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวานิโรธันติเตสังโฆปตโมตุโค อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวานิโรธันติเตสังโฆปตโมตุโค
สาธุสาธุเอา
สาธุสาธุ
ดึงผ้าออก ดึงผ้าออกได้ตายแล้วนะแล้วกลับหลังหันไปทางด้านทิศตะวันออกผ้าขยุ่มขยุ่มใส่มือไว้ออกกับผ้าออกเลย แล้วขยุ่มขยุ่มใส่มือไว้ถือพนกถือผ้ากระดอกบัวไว้หันหน้าไปตะวันออกนะครับ ขยับเก้าอี้อย่างเดียวพอหันไปตะวันออก ถาดไว้คงเดิมเนาะขยับแต่ตัว พระขยุ่มขยุ่มใส่มือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยพับยังไม่พับ
ถ้าพยุได้ในมือพนมมือ
ยังไม่พับ ขยุ่มขยุ่มไว้ก่อน
ถือดอกบัวถือผ้า
เอา อธิษฐาน
ให้จบอธิษฐาน ให้ข้าพเจ้า จงเกิดแต่สิ่งดี จงเกิดแต่สิ่งเป็นมงคล
เอ้ยเขายังไม่คุมผ้าอีนั่นก็รู้ดี
ยังไม่คุ้ม
เอาอย่างกระติ๊กที่กระบาลแม่งเลยเดี๋ยว
ถือผ้าไว้
รู้ดี
ถือผ้าไว้ข้าพเจ้า
หันหน้าตะวันออก
ถือผ้าพนมมือขยุ่มไว้ว่าตามข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ขอให้ข้าพเจ้า จงเกิดแต่สิ่งดี เกิดแต่สิ่งเป็นมงคล ตลอดปีนี้ ให้ดวงดีตลอดปี เงินดีตลอดปี งานดีตลอดปี ค้าขายดีตลอดปี มีทั้งโชคทั้งลาภมีอายุยืนยาวมีสุขภาพที่แข็งแรงมีแต่คนเมตตา มีแต่คนเกื้อกูลมีแต่คนเกื้อหนุน มีสติปัญญา ให้รู้เหนือผู้อื่นคนพาลเอาเปรียบขี้โกงขี้อิจฉา อย่าได้พบได้เจอ เปิดทั้งนักเมตตาเปิดทั้งวาจาเรียกทรัพย์ รับเงินมือซ้ายรับเงินมือขวา โชคลาภจงเกิดกับตัวข้าพเจ้า อธิษฐานขอเอาเด้อเมื่อขอเสร็จแล้วก็คลุมผ้า เอาคลุมผ้าเหมือนเดิมนะ
คลุมผ้าแล้วก็ตั้งใจ ถือดอกบัวพนมมือใจเย็นๆอยู่กับแม่ก็อย่างเงี้ย เบาๆเลยเว้ย นิ่งเลย เอาดอกบัวพนมมือไหว้เอาผ้าเนาะ เดี๋ยวพระท่านเจริญพุทธมนต์นะครับแต่เริ่มเป็นมงคลเรื่องมนต์เป็นมงคล เนาะ ตั้งใจนะครับ หน้าไว้ มันจะปิดหน้าไม่ต้องมัดเลยหรอกโอ้โหดูเขาเปิดธรรมดาจะดึงมาทำไมอีห่า คุมไปธรรมชาติ คุมไปธรรมชาติ พระท่านเจริญพุทธมนต์แล้วก็จะบังสกุลเป็นให้ อาจารย์ เปรมชัย กับปารภโยมนิดนึงแล้วค่อยสวด
ทำจิตให้มั่นตั้งใจที่ดีนึกเอาอธิษฐานเอาให้สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา ให้สิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลมาหาตัวเรา ครอบครัวของเราให้มีความสุขมีความเจริญ ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีอายุยืนยาวนานปีนี้เป็นปีที่สุดดีที่สุดของทุกคนนะจะบอกให้ปีนี้ปีมังกรทองทำอะไรให้เกิดมรรคเกิดผลอยู่ที่ไหนก็สบายไปทางไหนก็สะดวกทำอะไรก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะ
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวเน พานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวเน พานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉา มินะโมอะระหะ